มีการรับรายงานตัวผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทานค่ะ โดยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพิษณุโลก รับการรายงานตัวผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 5 ปี 2568 ที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพิษณุโลก รับการรายงานตัวผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 5 ปี 2568 จำนวน 15 ราย โดยมีรองศาสตราจารย์เดชานาวานุเคราะห์ หัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้นำคณะจิตอาสาพระราชทานเข้ารายงานตัว
ผู้ที่สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 5/68 ค่ะ ได้มีการคัดเลือกจาก 600 คน จากข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเหลือ 200 คน และได้เข้ารับการฝึกอบรม จิตอาสาหลักสูตรดังกล่าว รวมระยะเวลา 17 วัน ระหว่างวันที่ 3-19 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 3 กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ และได้ฝึกอบรมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงได้นำผู้เข้าฝึกอบรมเข้ารายงานตัวเพื่อพร้อมปฏิบัติหน้าที่